ช่วงที่ผ่านมานะคะมีการประกาศรางวัล SET Award ด้วยนะคะและหนึ่งในนั้นบริษัทที่ได้รับรางวัลก็คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะปีนี้รับรางวัลกันถึง3รางวัลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลเกียรติยศนะคะรวมไปถึงในเรื่องของรางวัลที่มีความยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมนะคะและอีกหนึ่งรางวัลก็คือในเรื่องของนักลงทุนสัมพันธ์ดีเด่นค่ะแน่นอนว่าช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นปตท.มีบทบาททั้งในเรื่องของการดำเนินธุรกิจหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมกันด้วยนะคะจึงเป็นสาเหตุที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้แหละค่ะจะมีรายละเอียดความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้เก็บรายละเอียดมาฝากกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและวารสารการเงินธนาคาร จัดพิธีมอบรางวัล SET Awards 2021 เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูบริษัทจดทะเบียน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทสมาชิก บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน บริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน องค์กรภาคส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินในตลาดทุน และผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจดทะเบียนมาอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จด้านความยั่งยืน หรือ Sustainability Awards of Honor รางวัลบริษัทยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรม หรือ Best Innovative Company Awards และรางวัลบริษัทจดทะเบียนด้านนักลงทุนสัมพันธ์ดีเด่น หรือ Outstanding Investor Relation Awards สะท้อนให้เห็นถึงเจตนารมณ์ของปตท.ที่ให้ความสำคัญกับบูรณาการความยั่งยืนไปในการดำเนินงานอย่างรอบด้าน มุ่งมั่นขับเคลื่อนนวัตกรรม เพื่อคุณภาพชีวิตของคนไทย และยึดมั่นหลักธรรมาภิบาลในการดำเนินธุรกิจ นายอัครพล ฤกษ์วิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่า รางวัลเกียรติยศแห่งความสำเร็จด้านความยั่งยืน หรือ Sustainability Awards of Honor เป็นผลจากการได้รับรางวัล Best Sustainability Award กลุ่มรางวัล Sustainability Excellence ติดต่อกันเป็นปีที่ 3 ซึ่งปตท.ยึดมั่นหลักบริหารความเสี่ยง และต่อยอดโอกาสจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พร้อมขับเคลื่อนประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำ รวมถึงการบริหารจัดการภาวะวิกฤตจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบให้แก่ประชาชน ผ่านโครงการลมหายใจเดียวกัน ด้านรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรม หรือ Best Innovative Company Awards เป็นผลจากผลิตภัณฑ์นวัตกรรม วัสดุปิดแผล Biocellulose Composite ภายใต้แบรนด์ InAqua เพื่อรักษาบาดแผล มีคุณสมบัติช่วยให้เซลล์ของร่างกายมนุษย์สามารถรักษาตัวเองได้ ส่งผลให้บาดแผลหายเร็วขึ้น สนับสนุนให้คนไทยสามารถเข้าถึงเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพเท่าเทียมกับต่างประเทศในราคาที่ต่ำกว่า และลดการนำเข้าผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศ รางวัลบริษัทจดทะเบียนด้านนักลงทุนสัมพันธ์ดีเด่น หรือ Outstanding Investor Relation Awards กลุ่มบริษัทจดทะเบียนที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงกว่า 100,000 ล้านบาท ถือเป็นความสำเร็จในฐานะบริษัทจดทะเบียนในตลาดทุนไทย ที่ได้รับการยอมรับจากนักวิเคราะห์ และนักลงทุนในประเทศอีกด้วย นอกจากนี้ ปตท.ยังได้รับคัดเลือกให้อยู่ในรายชื่อ หุ้นยั่งยืน หรือ Thailand Sustainability Investment ประจำปี 2564 ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ในการดำเนินธุรกิจด้วยความโปร่งใส บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ภายใต้วิสัยทัศน์ Powering Life with Future Energy and Beyond ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังงานแห่งอนาคต
ที่ผ่านมาเราจะเห็นบทบาทที่หลากหลายนะคะ ภายใต้การดำเนินงานของกลุ่มปตท.และค่ะ ที่ดูแลใส่ใจสังคมนะคะ ไม่เพียงแค่การมองถึงการดำเนินธุรกิจเท่านั้น ยังใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ เดินหน้าสู่ธุรกิจที่จะปล่อยก๊าซคาร์บอนต่ำด้วย ไม่เพียงเท่านี้ก็ยังเดินหน้านะคะ ในภาคที่จะเข้ามาช่วยใส่ใจในด้านสุขภาพนะคะ ดูแลหานวัตกรรมต่างๆ ที่จะเข้ามาดูแลเรื่องของการเยียวยาการรักษาใหม่ๆที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วต้องบอกว่าอีกหนึ่งโครงการที่เห็นชัดเจนเลยนะคะก็คือโครงการลมหายใจเดียวกันนี่แหละค่ะที่จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเข้ามามีบทบาทอย่างมากเลยนะคะในการที่จะช่วยเหลือดูแลคนไทยให้ก้าวผ่านสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นี้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ เราจะได้เห็นบทบาทใหม่ๆเพิ่มเติมในอนาคตและจะนำมาเสนอเพิ่มเติมด้วยนะคะ